สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้นะครับมองมุมใหม่กับPrasert Th นะครับนะครับก็พาเพื่อนๆนะครับ มาอัปเดตนะครับ ทุ่งนาข้าวหลังบ้านนะครับโอ้โหไม่ได้อัปเดตกันสักพักใหญ่ๆแล้วล่ะ นะครับ นาข้าวหลังบ้านเป็นยังไงบ้างเนาะเดี๋ยวพาเดินลุยไปชมเนาะนะครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นนาข้าว แบบ ข้าวตอนนี้ก็พร้อมที่จะเกี่ยวแล้วรอรถเกี่ยวนะครับอันนี้ว่าจะเอารถมาลงนะครับนี่เป็นข้าวเหนียวนะครับข้าวอีเตียนะ นะครับข้าวอีเตีย นี่แดดกำลังส่องโอ้เพื่อนๆบรรยากาศ ดีมากครับบรรยากาศดีมากๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาเดินลุยลุยรวงข้าวสักหน่อยนะครับเพื่อน ได้บรรยากาศลงนาข้าวจริงๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะพาไปดู อีกอีกอีกทุ่งหนึ่งนะครับที่เป็นหน้าข้าวเจ้านะครับเพื่อนๆวันนั้นก็ อันนั้นเกี่ยวมือนะครับเกี่ยวมือก็ ตอนนั้นยายได้เกี่ยวไปแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวแต่ทุ่งนาข้าวเหนียวนี่แหละที่ยังไม่ได้เกี่ยวนะครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นนาอีกฝั่งหนึ่งโอ้โหหญ้าบานเลย หญ้าร้ายนะครับอีกฝั่งหนึ่งนี่ครับฝั่งของเราอยู่ฝั่งซ้ายนะครับเนี่ย ฝั่งซ้ายมือนะครับก็ปีนี้ก็ พอได้คาดหวังอยู่นะครับว่า ว่ามันจะได้ผลผลิตจักน้อยนะครับ ขนาดน้ำท่วมนะครับที่ถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมว่าน้ำท่วมแบบ ท่วมแบบโอ้ยท่วมท่วมมิดเข่าเลยนะ อันนี้ผมยืนดูก็ สุกพอดีแล้วนะครับ ได้ที่พอดีนะครับสุกวันนี้ก็ไม่ค่อยดีแล้ว กับก็จะแห้งเกินไปนะครับสำหรับการเก็บเกี่ยวก็ การจัดเก็บอะไรต่างๆเนี่ยก็จะไม่ค่อยดีนะครับอันนี้เป็นนาข้าวเหนียวนะครับอันนี้ก็เป็น นี่ครับ พื้นที่ก็พอซุ่มๆเลย นี่นะครับก็กำลังมี ขี้ ตมนิดๆนะครับชื้นๆนะครับ นี่ครับ พอ ชื้นๆหน่อยนะครับ อันนี้ก็ จะพาเพื่อนๆเดินไปดูนาข้าวเจ้านะครับที่ ยายกับทีมงาน ได้เกี่ยวแล้วนะครับเกี่ยวแล้ว นะครับ เรามีหน้าที่ ทำงานนะครับหาเงินนะครับ ให้เพื่อนได้ เอามาจ้างนะครับซุมือนี้หายากแล้วครับการลงแขกเกี่ยวข้าวอะไรพวกนี้นะครับ ละแวก แถวนี้ก็หายากแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับก็เปลี่ยนแปลงไปตามสภาพ ปัจจุบัน สภาพวันเวลานะครับเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับเดี๋ยว พาไปเบิ่งผลผลิต จากที่คุณยายได้ ลงมือเกี่ยวนะครับกับทีมพ่อใหญ่ นะครับ สองสามคนนะครับ นี่เป็นนาข้าวเจ้าพันธุ์มาจาก สุรินทร์นะครับเป็นนาข้าวหอมมะลินะครับ เชื่อไหมครับเพื่อนๆขนาดเกี่ยวแล้วเนี่ย เนี่ย ต้นหรือลำลำป้องข้าวเนี่ยเนี่ย แบบนี้นะครับ ลำป้องข้าวแบบนี้ กลิ่นเขายังหอมมากกลิ่นหอมเลย กลิ่นหอมมาก ปีนี้เพิ่นว่านที่สักน้อยนะครับ จะเป็นปีแรกที่ทดลองเอามาปลูกนะครับ พอเพิ่นเกี่ยวแล้วนะเพิ่นก็ตาก นี่ครับ ตากไว้นะครับ เก็บบ่ทันได้หมดนะครับกู้บ่ทันได้หมด เดี๋ยวไปดูจุดที่กู้ กู้เก็บไว้นะครับแต่ละพื้นที่ก็จะทำไม่เหมือนกัน ก็อาจจะมีคล้ายๆกันบ้างแตกต่างกันบ้างนะครับเป็นเรื่องปกติอันนี้เป็นมัดเข่านะครับฟ้อนข้าวนะครับ พาไป เบิ่ง นี่ก็ฟ้อนข้าวเข้า ข้าวเจ้านะครับจาก พันธุ์จากสุรินทร์มานะครับอันนี้ก็ไม่ถือว่างามเท่าไหร่แต่ว่าก็ ก็ไม่ถือว่าแบบ ไม่ดีนะครับก็อยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับเพราะเป็นนาหวานเนาะนะครับถ้าเป็นนาดำก็จะจะงามกว่านี้นะครับจะสวยกว่านี้นะครับอันนี้ก็ อันนี้จะต้องทารถเกี่ยวข้าวสี รถสีข้าวนะครับไม่ใช่รถเก็บข้าวนะครับขออภัยนะครับถ้ารถสีข้าวลงไม่ได้เนี่ย จะต้องตีมือเองนะครับนี่ ก็ต้องหาใส่งบประมาณใส่เงินในการจ้างนะครับอีกทอดหนึ่งเป็นธรรมดานะครับสู้มือมีแต่จ้างเม็ดนะครับ เราไม่สามารถใช้แรงงานของเราทำให้เสร็จได้ภายในคน คนเดียวนะครับคนสองคนนะครับฉะนั้นเนี่ย เฮ็ด ทุกอย่างนะครับการเกษตร เราจะต้องมี ทั้งการลงทุนนะครับบ่ได้มองว่าเป็นความสุขอย่างเดียว ก็ต้องมีเงินทุนนะครับต้องมีการ หาเงินทุนมา support นะครับตรงนี้ นี่ครับอีก ทุ่งหนึ่งนะครับถ้ามองมาจากตัวบ้านก็อยู่ตรงนู้นครับบ้านแล้วก็ ลงมาก็จะเป็นทุ่งนาสีทองสวยงามนะครับเพื่อนๆเนี่ย นะ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่มีข้อแนะนำนะครับข้อติชมนะครับ ต่างๆนะครับก็ยินดี นำมาปรับใช้ในปีต่อไปสำหรับการ ดำนาหรือการทำนาข้าวนะครับ อันนี้เป็นนาปีนะครับเพื่อนๆทำปีละครั้งนะครับบ่แม่นหน้าปังเด้อครับ นี่ครับเพราะว่าไม่มีชลประทานนะครับ อำเภอเขาสวนกวางไม่มีระบบชลประทานเข้ามาถึงนะครับ จะมีเฉพาะโซนอำเภออุบลรัตน์แถวนั้นนะครับ โซนน้ำพองอย่างเงี้ยครับที่ติดกับเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ของเราเนี่ยอยู่ปลายนะครับค่อนไปทางอุดรธานีแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นที่ราบสูงเอ้ยโนนสูงๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆนี่ก็นำมาฝากเพื่อนๆเนาะ ให้เพื่อนๆได้มีความสุขไปด้วยกัน ในการเดินรับชมนาข้าวนะครับ นะครับ สำหรับมองมุมใหม่กับPrasert Th วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจนะครับ ให้กำลังใจกันเรื่อยมานะครับขอบคุณหลายๆครับเพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ